สวัสดีครับพี่น้อง พามาเบิ่งน้ำออกแก่ง ตกปลา ตกยอ ยกยอ ตกเบ็ด บ่าวออยตกเบ็ด นี่บ่าวออย ทีมงานหนุ่มโสด นี่ หากินหมาน ไผบ่มีคู่ก็มาเอิ้นเด้อ นี่ละ หาปลาให้กินได้ซุมื้อ บ่ต้องย้านเลย ฝนตกมากับพุ้นละ กบแน่ เขียดแน่ โอ้ย ไปไต่ขยันคัก โอ้ เบิ่งแต่ละเบ็ดห้าหลัง พุ้นน่ะ พุ้นกับบ่าวยอด บ่าวยอดก็ตกยอ ยกยอ เอาไปคุหนึ่งแล้วเด้อนั่น ได้ไปคุหนึ่งแล้ว ปลาน้อยปลาใหญ่ได้เบิด อันนี้ตกเบ็ดมานี่ โอ้ เข้าท่าอยู่ เข้าท่าอยู่ น้ำหลาย น้ำหลาย น้ำออกแก่งละ พุ้นน่ะ เต็มอะยะ น้ำคลองนี่ลึกเด้อครับนี่ คลองห้วยยาง ห้วยประจำหมู่บ้านพ่อใหญ่กานต์ มีห้วยยาง ฝั่งพี้จะเป็นห้วยแซว ฝั่งพี้จะเป็นห้วยแซว หม่องนี่ก็นาพ่อใหญ่กานต์นี่ หม่องเขียวๆ เนี่ยนะ นาห้วยพ่อใหญ่กานต์ ป่ายูคาพ่อใหญ่กานต์นี่ละ ไปพายเบิ่งเนาะ โอ้ย ปลาหลาย ทางกะมื่นเด้อนี่ อันตรายอยู่เด้ ก้นจำเบ้าเด้อนี่ <laughs> เกิบมันมื่น เกิบมันมื่น เบิ่งเดี๋ยวล่ะ ทางขาด หม่องนี่โครงการอนาคตภายหน้า เพิ่นสิเฮ็ดสะพานข้ามไปทางพุ้น ของเทศบาลกำลังของบประมาณในการสร้างสะพานอยู่ เพราะว่าปีนี้เฮ็ดห้วยใหญ่ซะก่อน ปีต่อๆ ไปเพิ่นจะเฮ็ดหม่องนี่ล่ะเนี่ย สะพาน เพราะว่ากั้นดินแล้วมันบ่อยู่เนาะ น้ำมันมาแฮง ทางก็ขาดนี่ ทางมันขาด ก็จะเฮ็ดสะพานขึ้นมา กั้นน้ำไว้นำ กั้นน้ำห้วยแซวไว้นำ นะ เป็นชุมชนห้วยเนาะครับเนาะ ปลาก็หลาย น้ำปลานี่ขึ้นมาจากเซพุ้นเด้ ขึ้นมาจากห้วยละอง ห้วยละองก็ลงเซ นี่ เบิ่ง น่ะ โอ้ เห็นบ่ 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 ปลาหยังฮะ ปลาเข็งบ่
เข็งน้อย
โอ้ ปลาเข็งน้อย ปลาเข็งน้อยก็หลายหลาย ได้หลายเติบอยู่ เอาไปคุหนึ่งแล้ว เอาเมียบ้านคุหนึ่งแล้วเด้นี่ นี่เบิ่ง ปลาใหญ่ก็มีนี่ เบิ่งแต่ละนี่ ปลานิล ปลาขาวๆ นี่ปลาหยัง ปลาใหญ่ๆ นี่
เอ๊ะ
ตะเพียนบ่
นี่บ่
เออ ปลาอีหยังน่ะ
ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียน
ปลาสูด นี่ปลาสูดสองตัว ปลาตะเพียนกับปลานิล
ปลาตะเพียน ปลาสูด ปลานิล ตัวใหญ่ๆ 2 นิ้ว 3 นิ้วได้นี่ ได้บ่ธรรมดา เออ เพราะว่าแมงดาก็ได้นะนี่ ได้หลายเติบอยู่ดอก โอ้ย เพิ่งมาลงเนาะ ถ้าลงเบิดมื้อก็หาบเมือบ้านพู้นแล้วปลา ห้วยน้ำหนองลำคลองแถวบ้านพ่อใหญ่กานต์ ชุมชนบ้านพ่อใหญ่กานต์นี่ปลาบ่อึดเด้ ปลาหลายแท้ๆ เนาะ วิถีชีวิต วิถีธรรมชาติคนอีสานบ้านเฮาจั่งซี้ละ หาอยู่หากินไปพี่น้อง หาอยู่หาอยากหากินไป อันนี้ก็เป็นทุ่น เป็นทุ่นท่อหัวสูบน้ำ หัวกะโหลกสูบน้ำโซลาร์เซลล์พุ้นนะ สูบน้ำขึ้นโซลาร์เซลล์ทางพุ้น สองถัง โซลาร์เซลล์ แต่ว่ายังบ่ทันได้ทำการเปิด เพราะว่าพื้นที่ที่เพิ่นเฮ็ดนาห้วยยางปีนี้นะครับเนาะ อันนี้ลอกคลองเพิ่งแล้วนะนี่ แต่ว่ายังบ่ทันได้ส่งมอบ เพราะว่ามันยังบ่สำเร็จดีเนาะ เพราะว่าทางมันก็บ่ทันได้เฮ็ด ออกแล้งมาพุ้นละ เพิ่นจะเฮ็ดมาใหม่ อาจจะไถใหม่ เพิ่นจะเอาหินมาโรยเป็นถนนอยู่ ยังบ่ทันได้เฮ็ด น้ำมันมาซะก่อนนี่ น้ำมาหลาย ยกแล้วบ่ อ้อย ยกแล้วบ่ รอเบิ่ง รอเบิ่ง ได้อยู่บ่ ต้องยกดูๆ ยกดูๆ ยกดูๆ มันก็ได้ดูๆ <laughs> ยกดูก็ได้ปลาแล้วเนาะ เพราะว่ามันเข้าเฮาบ่ฮู้เด้ เข้าตอนใดบ่ฮู้เนาะ ฮะ อีหยังอะ ปลาบ่ อ๋อ ตกปลาน้ำไหลพี่น้อง ตกปลาน้ำไหล ปลาใหญ่ก็มีเด้ ยังบ่ทันได้กินเบ็ด อยู่ในน้ำนี่ล่ะ เห็นไว้แล้ว บ่ทันได้กินเบ็ด โอ้ย น้ำหลายแท้ๆ คลิปหน้าพ่อใหญ่กานต์จะพาไปเบิ่งวิถีชีวิตคนอีสานบ้านเฮาใหม่ คลิปนี้ก็ฝากไว้เนาะครับเนาะ สวัสดีครับ